ผมว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็คงอาจจะเคยเจอลูกเตะมุมพิฆาตแบบนี้กันมาแล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันโกงมากแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีใช้แล้วก็วิธีป้องกันสูตรนี้กันครับว่าเราเนี่ยจะใช้ยังไงแล้วเราจะป้องกันมันยังไงได้บ้างยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองไปชมกันดูครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ FIFA แต่ไม่ว่าจะเป็น ROX ROV Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลยถูกมากๆแถมยังสะดวกและปลอดภัยอีกต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวงรับส่วนลดสุดพิเศษลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอพูดเอาไว้ก่อนเลยครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้จงใจที่จะมาแนะนำ glitch ของเกมแต่ว่าผมเนี่ยแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ถ้าเราเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่โดนอยู่ฝ่ายเดียวคือถ้าเราต่อต้านมันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าร่วมครับเพื่อนๆโลกมันโหดร้ายนะโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือเรื่องของ mechanic การเตะมุมในภาคนี้ครับคือสำหรับ FIFA 23 เนี่ยการเตะมุมเราจะสามารถควบคุมได้2อย่างอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของทิศทางเราเนี่ยสามารถใช้อนาล็อกซ้ายในการหันซ้ายหันขวาเพื่อเลือกทิศทางที่เราเนี่ยจะเปิดบอลออกไปแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือมุมสัมผัสของลูกฟุตบอลคือให้เราเนี่ยใช้ก้านอนาล็อกขวาเนี่ยในการเลือกมุมที่จะให้เท้าของนักเตะเนี่ยไปสัมผัสกับลูกฟุตบอลคือส่วนนี้เนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับการเลือกทิศทางการ spin ความโค้งหรือว่าความสูงต่างๆของลูกบอลที่เราจะเปิดออกไปซึ่งในทุกๆมุมที่เราเลือกที่จะเปิดออกไปเนี่ยตัวเกมมันจะมีเขียนบอกเอาไว้เลยครับว่ามันคือ inside foot curl inside foot low ต่างๆนานาซึ่งในแต่ละมุมที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะส่งผลกับทิศทางของลูกฟุตบอลเหมือนกันทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้สูตรเปิดมุมพิฆาตกันก่อนเลยนะครับสำหรับการใช้สูตรนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องเลือกนักเตะที่จะเปิดมุมให้มันสอดคล้องกับมุมที่เราจะเปิดก่อนถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าได้เตะมุมที่ฝั่งขวาเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเลือกนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยมันโค้งเข้าหาประตูหรือว่าถ้าเราเนี่ยได้เตะมุมที่ฝั่งซ้ายก็ให้เลือกนักเตะที่ใช้เท้าขวาประมาณนั้นเลยครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่องของมุมสัมผัสลูกฟุตบอลคือให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูจากในภาพตัวอย่างประกอบไปด้วยนะครับคือให้เราเนี่ยพยายามดันก้านอนาล็อกขวาเนี่ยไปที่ขวาสุดเลยแล้วก็ดันสูงขึ้นมาหน่อยๆให้มันได้มุมแบบในภาพนี้เลยนะครับก็คือให้มันเป็น inside foot low ก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆดันลงมาให้มันเป็น inside foot curl แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่อีกนิดนึงนะครับคือถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามดันก้านอนาล็อกขวาขึ้นไปให้มันเป็น inside foot low ก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามดันลงมานะครับให้มันเป็น inside foot curl คือพยายามดันก้านอนาล็อกขวาให้มุมสัมผัสของลูกบอลเนี่ยมันใกล้แบบว่าจากที่มันเป็น inside foot low ใช่ไหมครับพอเราดันก้านอนาล็อกขวาลงมา1ครั้งแล้วเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนเป็น inside foot curl ให้ทันทีเลยแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับแนะนำเลยนะลองดูจากภาพตัวอย่างประกอบไปด้วยนะครับคือมันอยู่ชิดกันจริงๆจาก inside foot low เนี่ยดันลงมาทีเดียวให้มันเป็น inside foot curl แบบนั้นเลยครับคือใช้ได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของทิศทางบ้างคือให้เราเนี่ยพยายามเล็งที่จุดกึ่งกลางของกรอบ6หลาแบบในภาพตัวอย่างที่ผม mark เอาไว้ให้เลยและหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กดเปิดบอลไปแบบเต็มหลอดเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเล็งทิศทางได้แบบพอดีพอดีแล้วเนี่ยลูกบอลเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปที่เสา2เลยครับผม แต่ว่าสำหรับสูตรเตะมุมพิฆาตแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอีกหนึ่งเงื่อนไขนะที่มันจะเป็นประตูได้ ก็คือสำหรับสูตรนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขาเอาผู้รักษาประตูออกมาปิดมุมในบริเวณกรอบเขตโทษเท่านั้นด้วยนะครับมันคือการยิงแบบลักไก่นี่แหละถ้าพูดง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราเปิดมุมเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่เอาผู้รักษาประตูออกมาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับที่มันจะเป็นประตู ในส่วนนี้เนี่ยมันก็คือการป้องกันสูตรนี้แบบง่ายๆเลยครับก็คือแค่เราเนี่ยไม่ต้องขยับผู้รักษาประตูออกมาจากเส้นมากเกินไป มันก็จะป้องกันสูตรนี้ได้แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะต้องไประวังการเปิดให้เพื่อนโหม่งแทนทำนองนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการป้องกันที่ทำได้ไม่ยากเลย แต่เหมือนจะเป็นการวัดใจกันหน่อยๆว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะเล่นสูตรไหนกันแน่นะ แล้วก็สำหรับสูตรนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองไป test มากับเพื่อนอีกทีนึงเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าในจังหวะนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาเอาผู้รักษาประตูออกมาไกลๆจากเส้นแล้วเนี่ย แล้วเราอ่ะเล็งได้แม่นๆเนี่ยมันเป็นประตูแทบจะ100%เลยนะครับ ยังไงเนี่ยผมแนะนำเลยนะเพื่อนๆอาจจะลองฝึกใช้สูตรนี้ให้เป็นเอาไว้ก็ได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกราะป้องกันตัวเองแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ คือเป็นคลิปสั้นๆ ที่จะมาแนะนำสูตรเตะมุม แล้วก็วิธีป้องกันกับเพื่อนๆเอาไว้ เผื่อว่าจะต้องไปเจอกับสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้เอาตัวรอดได้ถูก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ